สวัสดีครับเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับการซ่อมถังน้ำอันนี้เป็นถังน้ำ Mitsubishi รุ่นแรงดันสูงนะฮะ300 วัตต์นะฮะ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกๆของเขาเลยเหล็กนี่หนามากนะฮะ เราก็จะซ่อมแซมโดยการ เชื่อมรอยต่อที่ผุ นะฮะ ส่วนโครงข้างในเนี่ย เราก็จะล้างให้สะอาด ซึ่งเรามาซ่อมอยู่หลายตัวครับ ผมก็เลยเอาตัวอย่างให้เพื่อนได้ทราบ ในข้างในนี่เราก็จะล้างนะฮะล้าง เอาแรงดันน้ำฉีดเข้าไปล้างให้เกลี้ยงเลย เสร็จแล้วเราก็ตากแดดให้แห้ง ก็จะใช้ สีรองพื้นกันสนิม ที่มีคุณภาพสูงนะฮะ ผสมกับน้ำมันสนหรือซักแห้งก็ได้ฮะ ประมาณ 5% นะเทเลยเทเข้าไปเลยนะฮะเทกันนี้เข้าไปเลยฮะ แล้วก็หมุนกิ้ง มันก็จะไปตกในช่วงโค้ง นะไปตกอยู่ในช่วงโค้งของ ใต้ถังเนี่ยครับอยู่มุมแถวเนี้ยครับ มันก็จะไปช่วยเรื่องการ ผุก่อนการเป็นสนิม แล้วเราก็ตากให้แห้งเลยครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งเป็น2เที่ยวนะฮะ เราซื้อสีหนึ่งสีหนึ่งสี่แกลลอนเนี้ยกระป๋องเล็กอะฮะ เทเข้าไปเลยฮะเทไปบนนี้ก็ได้นะฮะเทบนนี้มันก็จะตกในที่โค้งที่ผมนำเรียนอย่างเงี้ยครับ นะมันเป็นช่วงโค้ง นะฮะ คือถ้าเผื่อเรา เปลี่ยนทั้งใหม่ ก็จะตกประมาณเกือบ ค่าถังก็ 2,700-800 บาทละค่าแรงอีก จะตกถึง 3,000 กว่าเลยครับ ฉะนั้นเราก็ ซ่อมแซม ให้ใช้ได้ นะฮะ เลยนำเรียนที่สิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ให้เพื่อนๆได้ทราบว่าของพวกนี้มันซ่อมได้ฮะอยู่ที่เรา นอกจากกรณีว่ามันผุมากเลย ไม่สามารถซ่อมได้แล้วนั่นก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะต้องยอมเปลี่ยนใหม่นะฮะ ผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ให้เพื่อนๆได้ทราบ นะครับ สวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ